แก้ด่วนเลย สี่ข้อห้าม ห้ามมีในบ้าน อาจเป็นหนี้ตลอดชีวิต ห้ามบูชาเด็ดขาด เอาออกด่วน ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ห้ามบูชาเด็ดขาด เอาออกด่วน ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด อัปมงคล อาจเป็นหนี้ตลอดชีวิต แก้ด่วนเลย สี่ข้อห้าม ห้ามมีในบ้าน อาจเป็นหนี้ตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ คนสมัยโบราณโบราณ มักมีความเชื่อต่างๆนานาหลากหลาย แตกต่างกันไปบ้าง ก็เพื่อเป็นกุศโลบายบางประการ เพื่อเอาไว้สอนลูกหลานของคนรุ่นเฒ่ารุ่นแก่ ผู้ที่ถือปฏิบัติกันมา และอีกทั้งอาจเพื่อเสริมมงคลและโชคลาภให้แก่ชีวิต สิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราหยิบยกมาในวันนี้คือ เรื่องของเครื่องรางของขลัง เป็นความเชื่อที่มีมาแต่ช้านาน ที่คนสมัยโบราณนิยมและพกพาติดตัวไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล และแน่นอนว่าสิ่งของบางอย่างไม่ควรมีด้วยเช่นกัน หากบ้านไหนมีก็จะสร้างความฉิบหาย อัปมงคลให้กับบ้านหลังนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ สี่ สิ่งอัปมงคล บ้านใครมีให้เอาออก สิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตจะล่มจม หากินไม่ขึ้นค่ะ ข้อหนึ่ง ชูชก ชูชกคือพระเทวทัตกลับชาติมาเกิดค่ะ พระเทวทัตคือคนเลวในสมัยพุทธกาลที่เป็นคนวางแผนจัดการพระพุทธเจ้า และโดนพระแม่ธรณีสูบลงนรก หากผู้ใดมีไว้หรือได้มาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ให้นำไปฝังดินเท่านั้นนะคะ หรือบริเวณจากชายตามถนนให้คนเหยียบซะลงไปในนรก ในการบูชาชูชกนั้นมีการอธิบายไว้ว่า การบูชาชูชกเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าให้บูชาบุคคลที่ควรบูชา แต่สำหรับชูชกเป็นคนที่ไม่ควรบูชา ในคัมภีร์พระไตรปิฎกระบุไว้ชัดว่าชูชกเป็นบุรุษโทษ ไม่มีความดีสักข้อเลย ไม่ควรที่จะหยิบยกมาเชิดชูบูชา เราควรบูชาบุคคลที่เป็นมงคลแก่ชีวิต ไม่ควรยกย่องคนชั่วอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนทุจริตคดโกง เอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอเป็นต้น ในที่สุดชีวิตชูชกก็ตายอย่างน่าสมเพชเวทนา เพราะกินจนท้องแตกตาย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนภาพสังคมอันตกต่ำทางสติปัญญา จริยธรรม และคุณธรรม อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมแห่งการขอไม่อยากเป็นผู้ให้ และเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เราควรบูชาคนดี ผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราประพฤติตาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เราควรยึดหลักอิทธิบาทสี่ ไม่ควรพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ การบูชาชูชก ยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จ ก็ต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดี หรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้ เจ้าเล่ห์ ปรินปรอนและหลอกลวง นอกจากนี้ อดีตชาติของชูชก ยังเป็นพระเทวทัต ซึ่งก็เป็นผู้จองทำร้าย พระพุทธเจ้า ก่อกรรมหนักจนทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือด เนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่ไม่ฆ่าพระพุทธเจ้า และยังทำให้พระสงฆ์แตกแยก เป็นบาปกรรมที่ทำให้พระเทวทัตต้องถูกธรณีสูบลงไปชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า การปลุกเสกรูปชูชกขึ้นมาเป็นวัตถุมงคล สะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมของสังคมที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โดยผู้สร้างชูชกผลิตชุดคำอธิบายขึ้นมาอ้างว่า ชูชกมีส่วนดีที่ทำให้พระเวสสันดรสำเร็จบำเพ็ญเพียรบารมี จนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล และตีความหนังสือไม่แตก เพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชก หลังจากขอกันหาชาลีได้แล้ว ชูชกมาร่วมงานเลี้ยง แต่ท้องแตกตาย เพราะกินไม่รู้จักพอ ดังนั้นการบูชาชูชกคือ การบูชาความโลภ คนที่ควรได้รับการบูชา คือพระเวสสันดร เพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ ข้อสอง คือ กุมาร กุมารค่ะ กุมารคือวิญญาณหรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรกรรมต้องไปผุดไปเกิดเพื่อชดใช้กรรม กุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพ และไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ จึงไม่ควรนำมาอยู่ในบ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ กุมารทองถือเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ เกี่ยวกับจิตวิญญาณ โดยที่มาของกุมารทองนั้น มาจากการเลี้ยงทูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้จะเรียกว่าหงพราย กุมารทองแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกว่าตายทั้งกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณระบุถึงการทำกุมารทองสรุปว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกลม แล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ไม้รักซ้อนบ้าง หรือไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะ มาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสี่ และเรียกอาการสามสิบสองให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมาค่ะ กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งจูงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง ที่เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกของตน ต้องให้ข้าวน้ำ เซ่นสรวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วยทุกครั้งค่ะ และปัจจุบันก็มีข่าวที่ได้ยินกันว่ามีการเอาเด็กมาดองเพื่อจะทำเป็นกุมารทอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ แต่อาจเป็นเพราะความเชื่อที่มีมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงไม่สามารถห้ามไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้สามารถช่วยส่งเสริมให้พวกเขาอยู่ดีมีสุข หรือป้องกันอันตรายได้ และไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ ตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ของแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากลบหลู่เช่นกันค่ะ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ของแบบนี้ไม่มีอยู่จริง จึงออกมาต่อต้านเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตาม เรื่องของความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ขอแนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด อยู่ที่ตัวบุคคล ควรใช้วิจารณญาณ พิจารณาว่า ควรหรือไม่ควรค่ะ ข้อสาม ตั้งหิ้งบูชา เหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะแก่การตั้งหิ้งบูชา คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีผนังพิน อันมั่นคงแน่นหนาค่ะ การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตูนั้น ถือว่าเป็นจุดเสีย เพราะบริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังการเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ การจัดฮวงจุ้ยหิ้งพระจัดอย่างไรให้เหมาะสม สำหรับคนที่อยากตั้งหิ้งพระ และจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้าน หรือในคอนโดเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัว เราขอแนะนำดังนี้ค่ะ วิธีตั้งหิ้งพระ จัดฮวงจุ้ยหิ้งพระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาภายในบ้าน ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ตำแหน่งหิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะเชื่อกันว่าทิศทางสวรรค์อยู่ทางทิศเหนือ ฉะนั้นหากคุณจะตั้งหิ้งพระหรือกำลังสร้างห้องพระ ก็ควรจัดให้อยู่ทิศเหนือของห้องรับแขกค่ะ หรือทางทิศเหนือของบ้าน โดยพื้นที่ส่วนนี้สามารถวางพระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ รวมทั้งกรอบรูปและยันต์ต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ข้อสอง หิ้งพระควรหันหน้าไปทางประตู นอกจากควรจัดห้องพระ หรือหิ้งพระไปทางทิศเหนือของบ้านแล้ว หิ้งพระและมุมไหว้พระของบ้านควรอยู่ไกลกับประตูทางเข้าบ้าน โดยหันหน้าชนกับประตูบ้าน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ตำแหน่งนี้ถือว่ามีฤกษ์ดี และส่งเสริมความเป็นสิริมงคลในบ้านได้ดีมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าท่านเองหรือแขกที่เดินเข้าบ้านก็ต้องแสดงความศรัทธากับหิ้งพระก่อนเป็นอันดับแรก อีกทั้งการวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บริเวณนี้ยังมีความเชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาคนในบ้านให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงได้อีกด้วยค่ะ ข้อสามไม่ควรวางตำแหน่งหิ้งพระหันหน้าเข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป เครื่องรางของขลัง ยัน รูปปั้น และสัญลักษณ์ หรือตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถือว่ามีพลังในตัวอย่างแรงกล้า ฉะนั้นเราก็ควรจัดทิศทางการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หันหน้าออกไป เพื่อจะได้ฉายพลังงานด้านดี ครอบคลุมพื้นที่บ้านทุกตารางนิ้ว แต่ถ้าหันหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้าน หรือวางแอบอยู่หลังโต๊ะอาหาร โซฟา หรือปลายเตียง พลังงานในบ้านอาจตีกันให้วุ่นวาย ซึ่งหากต้องการแก้เคล็ดก็ทำได้ด้วยการหาฉากกัน หรือปลูกต้นไม้เป็นฉากคันเอาไว้ก็ได้ค่ะ ข้อสี่ สถานที่จัดวางต้องโล่งกว้างและเหมาะสม ส่วนมากแล้วถ้าเป็นหิ้งพระมักจะอยู่บริเวณโถงของบ้าน หรือในห้องรับแขกที่มีพื้นที่โล่งกว้าง เนื่องจากเป็นศูนย์กลางของบ้านที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่บ่อยๆ พลังงานที่หมุนเวียนอยู่ตรงนี้เลยต้องสะอาดและมีพลังด้านดีอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรค่ะ ข้อห้าต้องอยู่สูงและสะอาดสะอ้าน เมื่อตั้งใจอยากบูชาพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านแล้ว เราท่านก็ควรแสดงความเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ โดยควรจัดวางหิ้งพระให้อยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยห้าฟุต พร้อมกันนั้นก็ต้องหมั่นทำความสะอาดพระพุทธรูปและหิ้งพระเป็นประจำอีกด้วยนะคะ ด้วยนะคะ ข้อสี่ เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หลายท่านคงประสบพบเจอกับปัญหาที่มีเสาไฟฟ้ามาตั้งอยู่หน้าบ้าน เรื่องนี้มีวิธีแก้ค่ะ หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะไม่ค่อยดีนัก ทำให้บ้านของท่านขาดพลังความสมดุล จะมีผลให้จิตใจไม่ปกติ โมโหหงุดหงิดง่าย และมาเกิดอาการเกรี้ยวกราดง่ายเสมอ ทำให้ขาดโชคลาภค่ะ หากมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่หน้าบ้านพอดี หรือด้านข้างของบ้าน พลังของคลื่นไฟฟ้าก็จะส่งผลต่อระบบโลหิตภายในร่างกาย ทำให้โลหิตหนืด เม็ดโลหิตอาจผิดปกติ เกิดโรคที่อาจหาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคเรื้อรังได้ค่ะ วิธีแก้ไขคือ ข้อหนึ่ง ให้หาลูกแก้วคริสตัล หรือโมบายมาแขวนหน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านค่ะ ข้อสอง ติดธงชาติ ให้โบกสะบัดเพื่อพัดพลังงานไม่ดี พัดพลังงานให้กระจายออกไปค่ะ ข้อสาม ปลูกต้นไม้ให้สูง เพื่อบังเสาไฟฟ้า ข้อสี่ ไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ไกลเสาไฟฟ้าค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ